สวัสดีครับ
สวัสดีครับป๋าโทนี่นะครับ
ปามี่ครับผม
พวกเราจากเพจเจ้าบารอ
เจ้าบารอน
วันนี้พวกเราเป็นพิธีกรพิเศษนะของเพจไดอารี่นะครับ ซึ่ง อี พี เนี้ย special ตรงที่ว่าเราจะพาทุกคนมาที่โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อสาขาปิ่น
ปิ่นเกล้าและได้ข่าวว่านะครับว่าโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อเนี่ยได้รับ certify มาตรฐานว่าเป็น Cat Friendly
แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะพาเอลี่ไปพบคุณหมอด้วยไปตรวจสุขภาพด้วยนะครับตามพัวกเรามาดูกันเลยนะครั
คร บ ไป
บ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อสาขาปิ่นเกล้า
จะ นัดคุณหมอไว้ครับ จะน้องมาตรวจสุขภาพครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้มีนัดกับคุณหมอไว้นะคะ เป็นคุณหมอเปรมนิกานะคะ
ครับ
วันนี้น้องบาลอนนะคะ
ครับ ครับ
ขออนุญาตแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของคลินิกแมวนะคะสำหรับคลินิกแมวของโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อนะคะ เราจะมีการแยกโซนของน้องหมาและน้องแมวออกอย่างชัดเจน พร้อมทั้งยังมีมุมนะคะ พื้นที่ของเล่นให้น้องแมวได้ผ่อนคลายด้วยค่ะ ค่ะแล้วก็เรายังจะมีคุณหมอนะคะที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับน้องแมวโดยเฉพาะนะคะ หากในกรณีที่ลูกค้านะคะต้องการที่จะ admit เราจะมีการแยกโซนนะคะ ฝากเลี้ยงห้อง ไอ ซี ยู อะค่ะ ของน้องแมวโดยเฉพาะรวมไปถึง grooming อะค่ะที่เราจะมีความที่มีช่างชำนาญเกี่ยวกับน้องแมวโดยเฉพาะอะค่ะ เพื่อที่จะลดความเครียดนะคะของน้องอะค่ะเพื่อที่จะน้องน้องจะได้ไม่ต้องวิตกกังวลนะคะ แล้วก็สร้างความปลอดภัยให้น้องมากขึ้น เมื่อน้องมารับบริการที่โรงพยาบาลค่ะ
หลายคนสงสัยใช่ไหมครับว่าคุณป๊าวันนี้พาเด็กๆมาทำอะไรกัน จริงๆน้องไม่ได้ป่วยนะ เพียงแต่ว่าเราก็พาน้องมาตรวจสุขภาพนะครับ ก็เหมือนคนนี่แหละที่เราจะต้องพาน้องมาตรวจบ้างว่าเอ้ยน้องเป็นอะไรหรือเปล่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับ ซึ่งวันนี้คุณป๊ามีนัดกับคุณหมอแพรวไว้ด้วย เดี๋ยวจะพาน้องเอลี่ไปหาคุณหมอแพรวนะครับผมอ่ะและตรงนี้เราก็อยู่กันที่โซน waiting area นะครับ ซึ่งมีไว้เฉพาะสำหรับชาวทาสแมวแบบเราโดยเฉพาะเลย เอาไว้นั่งรอคุณหมอนะ แล้วก็มีขนมด้วยนี่ อันนี้เอากลับบ้านได้ไหม <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเจอคุณหมอกันเลยนะครับอ่ะไป อันนี้เผื่อท่านผู้ชมที่เขาอาจจะชมรายการอยู่ แล้วก็เพิ่งแบบรับน้องเข้ามาบ้านใหม่อย่างเงี้ย
ได้ค่ะ
คุณหมอมีเคล็ดลับอะไรที่จะแนะนำไหมครับว่ารับน้องเข้าบ้านแล้วควรจะต้องทำยังไงตรวจสุขภาพอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ
ในส่วนของการที่ถ้าอย่างบ้านคุณโทนี่อย่างเงี้ยค่ะก็คือมีแมวอยู่แล้วค่อนข้างหลายตัวนะคะการจะรับน้องเข้ามารวมฝูงอย่างเงี้ยค่ะอาจจะจำเป็นจะต้อง
ครับ อืมครับ
เอ่อตรวจตรวจวินิจฉัยในส่วนของโรคที่เป็นโรคติดต่อเบื้องต้นก่อนนะคะอย่างในแมวอะค่ะก็จะมีกลุ่มโรคไวรัสค่ะเออหลักๆก็จะเป็นสองกลุ่มด้วยกันในส่วนของเอดส์แล้วก็ลิวคีเมียนะคะ
อืม อืม
อ่าส่วนในส่วนของกระบวนการการดูแลอะค่ะก็จะมีในส่วนของการทำวัคซีนค่ะก็คือวัคซีนของน้องเนี้ยค่ะก็คือจะเริ่มทำวัคซีนรวมตั้งแต่อายุสองเดือนค่ะก็เริ่มเป็นวัคซีนเข็มแรกแล้วก็เข็มถัดมาก็คือถัดมาในอีกเดือนนึงก็คือตอนอายุสามเดือนก็เป็นวัคซีนรวมเข็มที่สองแล้วก็เป็นวัคซีนรวมเข็มที่สามอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตามด้วยพิษสุนัขบ้าอีกสองเข็มห่างกันอย่างละเดือนเหมือนกันอันนี้คือในส่วนของวัคซีนพื้นฐานค่ะแล้วก็จะมีวัคซีนทางเลือกอีกสองทางก็คือในอันนึงก็คือในส่วนของวัคซีนลิวคีเมียค่ะในส่วนของเรื่องผลข้างเคียงอะค่ะก็คือการเกิดภาวะเนื้องอกโน้มนำในจากตำแหน่งที่ฉีดวัคซีนค่ะอันนี้อาจจะเป็น
อืม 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 อืม
สิ่งที่เจ้าของอาจจะต้องชั่งใจอีกทีนึงว่าถ้าอย่างเราเลี้ยงระบบปิด screening แล้วว่าน้องไม่ได้นำพาเชื้อเข้ามาแน่ๆอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะแบบไม่ได้คิดว่าไม่สามารถรับกับความเสี่ยงในการเกิดในส่วนของ injection site ที่หมอว่าไป อาจจะหลีกเลี่ยงที่จะไม่ฉีดวัคซีนแล้วใช้วิธีการป้องกันอย่างอื่นก็ได้ค่ะแต่อย่าง
อืมต้องดูความเสี่ยง
ดูความเสี่ยงเป็นหลักส่วนในเอดแมวเงี้ยค่ะด้วยความที่เออมันค่อนข้างมีหลากหลายสายพันธุ์เหมือนแบบ
อืม
cascade ข้างในมันเยอะอะค่ะก็อาจจะไม่ได้สามารถคุมโรคได้ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีปัญหาแบบเดียวกันค่ะก็กระตุ้นให้เกิดในส่วนของเนื้องอกได้ก็อาจจะเป็นวัคซีนที่ไม่ได้ recommend ว่าให้ทำนะคะ
อืม
เนาะ
ก็มาปรึกษาคุณหมอง่ายที่สุดเนาะ
ได้ใช่ค่ะอันนี้ก็คือในส่วนของโปรแกรมวัคซีนนะคะต่อมาก็คือการดูแลในส่วนของการป้องกันเห็บหมัดเออตัดเล็บเช็ดหูอย่างเงี้ยค่ะในในรายน้องๆใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราจะเริ่มสตาร์ททำแต่ส่วนของเรื่องอ่ะเริ่มจากถ่ายพยาธิก่อนเลยก็คือจะเริ่มสตาร์ทถ่ายพยาธิตั้งแต่สองเดือนพร้อมกับวัคซีนอย่างเงี้ยค่ะอืมเพราะว่าถ้าสมมติว่าน้องติดพยาธิมาจากในแม่ค่ะส่วนใหญ่จะเริ่มแสดงอาการเป็นออก
อืม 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 อืม
เออมีในส่วนของพยาธิตัวเต็มวัยออกมาตอนช่วงสองเดือนแต่ถ้าในรายที่ไม่ได้มีพยาธิตัวเต็มวัยออกมาค่ะแต่เราแบบต้องป้องกันก่อนว่าเขาน้องมีโอกาสที่ได้รับไข่พยาธิหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มสตาร์ทถ่ายพยาธิตั้งแต่สองเดือนต่อมาก็คือในส่วนของเรื่องการป้องกันเห็บหมัดก็คืออันนี้จะเป็นในรูปแบบของในแมวอะค่ะส่วนใหญ่จะเป็นรูปแบบเดียวก็คือยาหยดหลังนะคะก็คือจะหยดที่หลังก็ป้องกันในส่วนของเห็บหมัดแล้วก็พยาธิหนอนหัวใจค่ะอืมในแมวโอกาสที่จะเกิดในส่วนของพยาธิหนอนหัวใจค่ะจะน้อยกว่าในสุนัขแต่ว่าความรุนแรงค่ะจะค่อนข้างรุนแรงกว่าก็คือในน้องแมวเป็นปุ๊บเสียชีวิตเลยเจ้าของ
ครับ อืม โอ้ย
แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ในการเกิดอะค่ะค่อนข้างต่ำกว่าอืม
อืมต้องขอบคุณคุณหมอแพรวมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็เดี๋ยวมันจะมีอีกหนึ่งคำถามนะครับเดี๋ยวต้องขออนุญาตตามไปถามคุณหมอทรายอีกทีเนาะตามมากันเลยนะครับ ครับจะถามคุณหมอทรายอะครับแบบตอนนี้คือชาวทาสแมวอย่างเราเนี่ยคือชอบพาน้องออกมาเที่ยวนอกบ้าน
ค่ะ
เราก็จะมีเคสที่พาน้องมาหาคุณหมออะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
คุณหมอทรายมีแบบว่ามีเคล็ดลับแนะนำชาวทาสแมวแบบกับเพจเจ้าบารอนหรือว่าคนที่ดูอยู่อะไรเงี้ยว่าจะต้องทำอะไรต้องเตรียมตัวอะไรบ้างมีไหมครับ
ค่ะ มีคำถามเข้ามาเยอะนะคะ คือจริงๆ ตอนนี้เราก็เราก็มองเขาเป็นเพื่อนเนาะ เป็นคนในครอบครัวเราก็จะพาเขาออกข้างนอกกันบ่อยมากขึ้นอะนะคะ ปกติก็จะอยากให้แบ่งเป็นว่าเราอะเตรียมตัวที่ตัวเราก่อน
ครับ
จะไปไหน เรามี plan เหมือนมีลูกเลยค่ะ
ลูกอ่อน
เออเรา plan กันก่อนว่าจะไปไหนจะกลับกี่โมงที่เราจะไปสถานที่เป็นยังไงบ้างนะคะร้อนไหมต้องเตรียมน้ำเตรียมอาหารหรือระยะเวลาในการที่จะออกไปอะค่ะมันมันยาวนานมากไหมเนาะนะคะเราจะได้เตรียมกันถูกว่า
อื ม
เอ่อของ supply ที่เราจะเอาไปมันเพียงพอไหมนะคะ
อื
เออเหมือนเหมือนมองเขาเป็นหนึ่งคนเหมือนลูกด้วยซ้ำของน่าจะเยอะกว่าเราหมอว่า
ม เหมือนเอาลูกไป
<laughs> ส่วนตัวตัวน้องแมวเองอะนะคะจริงๆถ้าจะอยากให้ออกไปอะค่ะ อยากให้มีการฝึกกันก่อน
ครับ
คือถ้าเกิดไปครั้งแรกแล้วไปไกลเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงงงเนาะอยู่ในรถบางทีเรานั่งรถนานๆมันก็จะมีความเครียดอะนะคะ
อื ม ครับ
ให้ฝึกก่อนอ่ะเดี๋ยวเราจะไปหัวหินกันแต่ก่อนหน้าที่เราจะไปหัวหินหรือว่าไปทริปยาวๆอะค่ะอยากให้มีการแบบฝึกนั่งรถไปเซเว่นหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยเออให้มีการฝึกก่อนใช่ใช่ค่ะเป็นทริปใกล้ๆให้เขาคุ้นเคยกับเราอะเขาคุ้นเคยอยู่แล้วเป็นเจ้าของใช่ไหมคะให้เขาคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมนอกบ้านนะคะแล้วก็
ครับ อืม อ๋อเริ่มจากทริปใกล้ๆใช่ไหมหมออืม ครับ อื ม
รวมถึงในรถอะไรอย่างนี้นะคะส่วนอุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็นมากๆก็คือเรื่องของไอ้คอนเทนเนอร์แบบเนี้ยก็คือเป็นบล็อกนะคะ
ครับ อื ม ครับ
มันมีตั้งแต่หลายรูปแบบเลยเป็นผ้าเป็น
เดี๋ยวนี้มีหลายรุ่นหลายรูปแบบเลย
ใช่เออเรียงตั้งแต่ความสวยงามไปจนถึงแบบ
อรรถประโยชน์
การการหยิบจับนะคะก็คือเลือกให้เหมาะสมกับกับไลฟ์สไตล์ของเราแล้วก็เลือกของแมวบางบางบ้านเขาไม่ชอบแบบที่มันมีกระจกหรือใสๆเนื่องจาก
อืม
แมวมันกังวลเวลาเห็นข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
แต่บางบ้านเขาแบบแมวเขาอย่างเงี้ย
ครับ
เป็นเราเราก็อยากให้เขาเห็นข้างนอกเนาะแล้วก็อยากให้คนมองเห็นเขาก็จะเลือกเป็นใสๆก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะส่วนเรื่องของการขับถ่ายก็อย่าลืมเรื่องของกระบะทรายจริงๆมันมีกระบะทรายที่แบบ
อืม อื ม
portable สามารถยกไปได้ด้วยนะคะเป็นกระบะทรายแบบ
แบบพกพาเนาะ
ใช่ใช่มันก็จะทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องการขับถ่ายนะคะมองมองเหมือนเขาเป็นคนหนึ่งคนนี่แหละต้องมีถ่ายต้องมีเข้าห้องน้ำระหว่างทางนะคะรวมจนถึงเรื่องของอาหารและน้ำนะคะประมาณนี้ค่ะ
อืม ครับ มีสายจูงได้ไหมหมอ
เอ้ยสายจูงใช้ใช้ได้ค่ะแต่ว่า
เผื่อเนี่ยเผื่อลูกเราไปทำร้ายคนอื่น
บางทีเราอยากจะให้เขาสำรวจแต่เรากังวลว่าเราจะคุมเขาไม่ได้เนาะก็ใช้เป็นสายจูงแต่ว่า
<laughs> ครับ อืม ปลอดภัยไว้ก่อน
แนะนำว่าให้ลองใส่ก่อนเคยเห็นแมวใส่สายจูงครั้งแรกไหมคะ
อืม เขาจะแบบทำขาแบบจึ๊กจึ๊กเดินไม่ได
เออมันตลกมันเหมือนแบบเขาไม่ชอบอะไรมาติดตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฝึกก่อนได้แต่แมวเป็นสัตว์ที่ฝึกได้เนาะประมาณนี้
้ ครับ อืมต้องฝึกเนาะต้องฝึกจริงๆครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอทรายด้วยได้ความรู้ดีๆเพียบเลยนะครับสำหรับใครเนาะที่เป็นชาวทาสแมวแบบคุณป้านะครับก็ลองพาน้องแมวเนี่ยมาใช้บริการที่คลินิกแมวนะครับที่โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อทุกสาขาเลยมีทุกสาขาเลยนะคุณหมอเนาะที่เป็นคลินิกแมว
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะแล้วก็ลองเลือกสาขาใกล้ๆบ้านเนาะนะคะจะได้ไม่ต้องเดินทางไกลค่ะ
ที่ใกล้บ้าน นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับต้องขอบคุณคุณหมอทรายอีกครั้งนะครับบ๊ายบายคุณผู้ชมนะครับ